ปังสุดฉุดไม่อยู่แล้วล่ะค่ะสำหรับนักธุรกิจคนเก่ง คุณชูชาติ หลอดทองหลาง CEO บริษัทสกินมายด์คอสเม่ จำกัด ถือฤกษ์ดีวันที่ 24 พฤศจิกายน เวลา 13.24 ราชาฤกษ์ ประกาศความสำเร็จ จัดบวงสรวง หลังตั้งเป้ายอดขายทะลุ100 ล้าน พร้อมนำเงินสด ทุ่มงบ 8 หลัก ดึงตัวเน็ตไอดอลสาวคนดังล้านวิว น้องคะแนนกนกญาดา ขึ้นแท่นพรีเซนเตอร์ ประกาศจุดยืนเดินหน้าสานต่อธุรกิจให้ดังไกลไปทั่วโลก
วันนี้ก็ ที่เรามีพิธีการบวงสรวง เทวดาเจ้าที่เจ้าทางในวันนี้นะครับ เพื่อเป็นการขอบคุณนะครับที่ท่าน ประทานพรให้บริษัทสกินมายคอสเม่ มียอดขายสมดังปรารถนา มีลูกค้ามาสร้างแบรนด์กับเราเยอะๆ เราก็เลยจัดพิธีบวงสรวงเพื่อเป็นการขอบคุณ แล้วก็ขอพรใหม่ในวันนี้ครับ บริษัทสกินมายคอสเม่ของเรานะครับ เป็นบริษัท เครื่องสำอางนะครับ ที่รับ ผลิตสร้างแบรนด์ให้กับลูกค้าเป็น OEM นะครับ ใครที่สนใจทำแบรนด์ ก็มาติดต่อเรานะครับ เรามีทั้ง RD ทั้ง ผู้เชี่ยวชาญด้านผลิตภัณฑ์เครื่องสำอาง โดยเฉพาะครีมเซรั่มกันแดดอะไรพวกนี้นะครับ ให้คำปรึกษาตลอดก่อนที่จะ ตัดสินใจ สร้างแบรนด์หรือทำแบรนด์กับเรานะครับ แล้วก็มีทีมเซลล์มีทีมการตลาดคอยแนะนำให้ตลอดเวลานะครับ คือน้องคะแนนเขาดังครับ แล้วก็เป็นสายมูอยู่แล้วนะครับ ก็เลย คุยกับน้องแล้วก็ เป็นสายเดียวกัน ก็คือ ตั้งเป้าหมายก็คือให้น้องช่วยเรื่องการตลาดเรื่อง ทำให้ลูกค้าแล้วก็คนที่อยากทำแบรนด์ทั่วๆไปนะครับ รู้จักบริษัทสกินมายคอสเม่ของเรามากขึ้นนะครับ เป้าหมายของ SMC ก็คือตอนนี้จะอยู่ใน เอเชียนะครับ CLMV นะครับ กัมพูชา เวียดนามนะครับ ลาวประมาณนี้ครับ เราดูแลตั้งแต่ ขั้นตอนมาให้มาขอคำปรึกษามาขอคำแนะนำนะครับ ไปจนถึงกระบวนการทำแบรนด์สร้างแบรนด์ไปจนถึงการทำการตลาดการขายครับ
อันนี้แนนก็ต้องขอบคุณพี่หนิงนะคะ แล้วก็คุณพี่ด้วยนะคะ คือแนนจะบอกว่าแนนได้ร่วมงานกับพี่หนิงหลายครั้งละ แล้วก็รู้สึกประทับใจในตัวพี่หนิงมาก เพราะพี่หนิงอ่ะมีงานเล็กๆน้อยๆก็อยากจะให้แนนอ่ะมาช่วยงานตลอด คือเหมือนให้ค่าขนมน้องตลอดเลยค่ะ ปกติแนนก็ไม่ได้รับงานของใครที่ไหนเลย แต่บอกของพี่หนิงนี่คือยินดีที่จะรับต่อให้ไม่ได้ให้เงินหนูก็ยินดีนะคะ ยินดีที่จะช่วยพี่เพราะเป็นพี่สาวที่น่ารักมากจริงๆเลยค่ะ ก็ปกติหนูอะมูอยู่แล้ว มูแบบทุก3 เดือนอย่างที่ต้องไปศาลพญานาคเนาะแล้วก็มีโอกาสก็กำลังแนะนำพี่หนิงอยู่นะเดี๋ยวนักข่าวเตรียมรอนะอาจจะไปด้วยกันนะ
Line @SMC28 ครับสำหรับคนที่ เริ่มคิดหรือว่าเริ่มอยากจะทำแบรนด์เป็นของตัวเองนะครับ ก็ หนึ่งก็คือให้ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบนะครับ ชอบแล้วก็ตัดสินใจนะครับทำให้มันเต็มที่นะครับ ถ้าสนใจเรื่องเครื่องสำอางนะครับ ก็มาที่ SMC ได้เลยครับ